เอาละครับ ขึ้นบ่ขึ้นบ่
ลงมาทางขวาเลย
อยู่
ลงมาทางหัว
ออกมาแล้ว เบิ่งไปคันเบรกครับพี่น้อง เอา มาแล้วมาแล้วครับผมมาแล้ว เหยื่อ ปลาปลอมนะครับผม น้อง
หางบิดเจ้าละหางบิดเจ้าละ
อัดมาแล้ว มาแล้วครับผม มาแล้ว เอาไว้วันนี้ มาแล้วครับมาแล้ว
จับไม่แน่จับไม่แน่จับไม่แน่
โอ้ประคบประคบประคบ ติดหลังติดหลัง
จับไม่แน่หัวจับหลังมันเด้อ
จับหลัง ลากขึ้นลากขึ้น ประคบประคบประคบ
จับหลังจับหลังมัน จับหลังจับใต้เบรกทางหลังเบรกนะ
ลากเอาได้ละ โอ้ ปลาเบี้ยวครับผม สุดยอดครับผมตัวนี้ประมาณ
โลครึ่ง
โลครึ่งหมานครับหมานหมาน เบิ่งคักๆพี่น้องเอ้ย นี่ครับ ปลาปลอมครับผม
มีคนละคนล้อกัน
โอเคหมานครับผม โอเค